สายชนบริการเกมเมอร์ รับซื้อขาย ID ฟีฟ่า ROV และนาล็อก M และรับเติมเกมของค่าย Garena บวกทันที 10% สนใจติดต่อลิงก์ใต้คลิปครับผม ฟีฟ่า5กีมีบริการออนเวลาทำ quest ทำภารกิจประจำวันของ FIFA Online 4 ออนครบ quest ครบ ภารกิจประจำวันครบ ได้รับของทุกชิ้น สนใจติดต่อทางแฟนเพจฟีฟ่า5กีได้เลยครับผม กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่า55กีเดี๋ยวผมคนบาปพ่อปัวลำหน้าที่เป็นผู้บรรยายเก่านี่แหละโอเคมื้อนี้ก็ขอเว่าภาษากลางกันจังหน่อยนะครับเว่าอีสานมาดูแล้วโดนแล้วเบื่อแล้วอยากลองเอียงใหม่ๆลองเบิ่งครับผมแต่ก็อาจจะแปดเล่าจักหน่อยก็บ่ว่ากันนะครับพ่อแม่พี่น้องโอเควันนี้เราอยู่กับแพ็คนี้เลยแพ็ควาเลนไทน์5 สเต็ปวาสั้นครับผมก็เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆกับวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์มื้อนี้เลยวันนี้ผมก็เลยจะมาลองเบิ่งครับผม5 สเต็ปมูลค่า 30,000 FC หรือประมาณ300 บาทแต่ทุกสเต็ปไอเทมเหมือนกันหมดเลยแค่ลดราคาลงเรื่อยๆสเต็ปละประมาณ10 บาทครับและสำหรับวันนี้ยังมีการ์ดอีก2ใบสำหรับกิจกรรมวาเลนไทน์ครับผมแถมให้ก็เป็นการ์ดใบเดียวกันกับแพ็ค5สเต็ปเลยล่ะโอเคไปเปิดกัน ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมได้การ์ด special card 80 บวกลุ้น 19 TOTY 7 ใบจัดไปวันนี้มาเบิ่งกัน7ใบจะทำให้เรารวยได้บ่ครับผมโอเคเอาง่ายๆผมขอ 19 TOTY 1 โตแล้วก็ไอคอนอีก1โตครับผมจัดไปเลยใบแรกจะเป็นโตใดโอ้โหเดินออกมาเป็น PTT รองเท้าแบบนี้นักเตะสมัยเก่าแน่นอนประเทศอังกฤษ ST แล้วก็เป็นร็อบบี้ฟาวเลอร์ 2,110,000 ครับผมโอเคตัวแรกก็ถือว่าเบาๆกันไปยังไม่หนักหน่วงอะไรมากไปต่อกับโตที่2กันสิเป็นจังใดสิวิ่งออกมาบอกมาเบิ่งกันเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหเป็น PT B Walk เอาแบบธรรมดาเจ้ามาริโอ 200,000 เท่านั้นครับผมโอเคยังเหลือกันอีก5ใบจัดต่อกันไปเลยจังหวะนี้จะเป็นโตใดครับผมเดินออกมาอีกแล้วเป็น PTT จังหวะนี้ฝรั่งเศส CDM เป็นกล่องเต้2,900,000ครับผมก็ลุ้นกันเหนื่อยจังหน่อยครับวันนี้เพราะว่ามันเป็นการลุ้น 19 TOTY แล้วก็ไอคอนผมเจอมาดูแล้วการแบบนี้ถ้า TOTY กับไอคอนไม่ออกส่วนมากจะเจ๊งครับผมแบบนี้เลย NHD ดิมาเรีย 280,000 เท่านั้นครับผมโอเคยังเหลืออีก3ใบยังมีลุ้นกันอย่างต่อเนื่องจัดไปแลนมาลูกพ่อวิ่งออกมาจังหวะนี้โอ้โห TB Walk เอาแบบธรรมดาเอาไปอีก 290,000 กับอีก 3,000 ครับผมโอ้ยปวดหัวแล้วจังหวะนี้โอเค2ใบสุดท้ายลุ้นไปกับผมจัดไปจังหวะนี้อย่างน้อยๆขอทีวิ่งออกมาโอ้โห จังใดเนี่ยทีโอวอลคอต 500,000 กับอีก 18,000 ครับผมใบสุดท้ายแล้วเอาดีๆเด้อลูกพ่อ มาเบิ่งกันใบสุดท้ายขอคลิกให้เมาส์หายแล้วก็จะวิ่งออกมาเป็นปีไอ คอนครับผมโอ้โหพูดได้เลยเนี่ย 587,000 เท่านั้นครับผมจังหวะนี้รวมทั้งหมดทั้งมวลกับแพ็ค5สเต็ปวาเลนไทน์ลงทุนไป300 บาทได้กลับมา 6.8 ล้านเท่านั้นครับผมโอ้โห พิจารณากันเอาเองครับว่าสมควรเติมซื้อไหม มาแก้มือกันต่อกับการ์ดของดองแล้วกันครับผมดองเพียวประมาณ3สัปดาห์ไม่มี SVP รวมๆประมาณ200ใบครับผมมาดูกันว่าจะแก้มือกับแพ็ค5สเต็ปได้ไหมโอเคไปเปิดกันเริ่มกันที่การเงินก่อนเลยหลายพอสมควรจังหวะนี้นับรวมๆกันก็ประมาณ200ใบเหมือนกันโอเคไปเริ่มกันที่ชุดแรก 50,000 ถึง 100,000 จำนวน6ใบจัดไปจังหวะนี้จะได้เท่าไรกัน 860,000 ไปต่อกับชุดที่2จำนวน33ใบ 10,000 ถึง 500,000 มาดูกันครับผม 1,740,000 ไปต่อชุดต่อไปเลย17ใบ 5,000 ถึง 5 ล้าน มารวยรวยรวย 600,000 โอ้โหรวยมากเลยครับผมจัดกันต่อ26ชิ้น 10,000 ถึง 10 ล้านมารวยอีกรอบ 12,300,000 โอเคครับโอเคมาชุดต่อไป8ใบ8ชิ้น 300,000 ถึง 10 ล้าน 3,600,000 และก็อีก1ชุด 100,000 ถึง 3 ล้านจำนวน57ใบมา15 ล้านโอเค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 ชุดสุดท้าย93ใบเลยทีเดียวมาดูกัน51 ล้านมันต้องจังซีครับผมมันต้องจังซีการ์ดสุ่มเงินเยี่ยมเลยทีเดียวโอเคไปเปิดการ์ดกันเลยดีกว่าเริ่มต้นออเดิร์ฟกันที่ TOTM อ5ใบมาเบาๆกันไปเดินออกมาถุงเท้าสีขาวรองเท้าสีน้ำเงินฮอลแลนด์ ST แล้วก็เดปายโอ้โห1 ล้านทุ่นๆข้อล่อเลยครับตัวที่เหลือไม่ถึงล้านสักตัว สำหรับการดองมันเยอะผมคัดมาแค่ที่เดินแล้วก็ที่วิ่งนะครับผมโอเคชุดที่2ต่อไปเลยเป็นยังไงเดินออกมาถุงเท้าสีดำชุดสีขาวประเทศสเปน CM ปาเลโจบะโอ้คือแพงแต่ตัวนี้ 5,940,000 เลยทีเดียวค่าพลัง 88 บวกแล้วก็ตามมาด้วยมาโคร้อย2 ล้าน 5ครับผมโอเคชุดต่อไป75 บวกปี TB จำนวน7ใบจัดไปจังหวะนี้มันต้องวิ่งออกมาจากโตละไม่วิ่งครับผมเดินออกมาแบบใจเย็นๆประเทศอาร์เจนตินา CB และก็โอตาแมนดี้จัดไป 1,110,000 ยังไงก็การดองของฟรีครับผมไม่ได้ลงทุนจักบาทแค่เกินล้านเดินออกมาวิ่งออกมาก็คุ้มแล้วครับผมจังหวะนี้โอเคไปต่อกันกับชุดต่อไป75บวกปี TB 5 ชิ้นจัดไปจังหวะนี้ เดินอีกแล้วทำไมไม่วิ่งสักทีเนาะเป็นมือประตูประเทศเยอรมันจะเป็นใครเทอร์สเตเกนครับผม1,200,000กับอีก 40,000 ตัวที่เหลือเป็นยังไงเป็นยังไงบอถึงล้านอีกแล้วครับโอเคไปต่อกับชุดต่อไปเลย75บวกลุ้น TT จำนวน3ใบ TT จงมาจังหวะนี้เดินออกมาแต่ว่าเป็น PTB ครับผมอาร์เจนตินา ST อีกแล้วแล้วก็เซอร์กุนอาเกโร 3,720,000 โอเคโอเคแบบนี้ครับผมโอเคแต่อีก2ตัวไม่ค่อยโอเค มาต่อกันกับชุดต่อไปครับผม75บวก17ใบรวมปี TOTM แต่ว่าอยากได้ปี TT แล้วกันจังหวะนี้เดินออกมาเป็น PTT มาอุลุกวัย ST แล้วก็โอ้โห เอดิสันคาวานี่ 8,780,000 แจมแจมเลยทีเดียวตัวที่เหลือไม่ถึงล้านแต่ก็โอเคอยู่ที่ได้คาวานี่มาครับผมโอเคไปต่อกันกับชุดต่อไป78บวกรวมปี TB มาจังหวะนี้จะวิ่งออกมาบ่วิ่งเหมือนเดิมครับผมเป็นชิลีแล้วก็ LW อเล็กซิสซานเชส 100% ครับผม 1,100,000 กับอีก 10,000 อีกตัวที่เหลือจะเป็นใครไม่มีครับผมตัวเดียวขอรอ78บวกจำนวน52ใบเลยทีเดียวรวมปี TOTM แต่ขอเป็น TT ละกันชุดแรกเป็นยังไงเดินออกมาถุงเท้าสีม่วงแต่ว่าสวมถุงมือเป็นฝรั่งเศสมือประตูและก็ยอริสครับผม 1,600,000 กับอีก 60,000 ก็ยังโอเคอยู่ไปดูตัวที่เหลือกันก็ยังไม่ถึงล้านสักตัวครับผมไปต่อกันกับชุดต่อไปเหลือ42ใบเยอะขนาดนี้มันต้องวิ่งออกมาให้เฮาจักโตแล้วครับผมจังหวะนี้ก็ยังเดินเหมือนเดิมประเทศอังกฤษ ST แล้วก็เป็นเจเมนเดโฟ 1,300,000 ครับผมหัวล้านมาเลยทีเดียวตัวที่เหลือเป็นยังไงโอซิลอีก1ล้านได้อยู่ได้อยู่แล้วก็เป็นจอห์นสโตนอีก1ล้านครับผม3ล้านไปแล้วแล้วก็กองเต้600,000ท่อนั้นครับผมตัวที่เหลือไม่ถึงล้านโอเคไปต่อกันกับอีกชุดต่อไปเหลือ32ใบจะวิ่งไหมวิ่งวิ่งโอ้โหวิ่งอีลีครับผมจังหวะนี้ประเทศเช็ค LM แล้วก็จะเป็นเนตเวท 26.4 ล้านการ์ดดองการ์ดดองครับผมไม่ SVP ก็วิ่งได้ 26.4 ล้านเลยทีเดียวตามมาด้วยโอกาชาอีก 7,390,000 แล้วก็เปาดินโยอีก 3,760,000 แล้วก็อเล็กซานโด 1,160,000 แล้วก็ผู้ใดเนี่ยบรู้จักครับผมโอ้ที่เหลือบอถึงล้านครับผมแต่ว่าเจ้าอยู่ชุดนี้รวมๆ40 ล้านครับโอเคอีก22ใบที่เหลือจะวิ่งออกมาอีกไหมจังหวะนี้เป็นยังไงเดินครับผมปารีสแสงแมงอาร์เจนตินา RW แล้วก็ดิมาเรีย ช่วงนี้ผมไม่ค่อยชอบนักเตะปารีสเลยเพิ่งอัดแมนยูไป2มาเลสครับโอเคตัวที่เหลือเป็นเลมซี่1ล้านที่เหลือคอลอแคแหละครับผมโอเคไปต่อกันกับชุดต่อไป78บวกรวมปี TT จำนวน20ใบจะวิ่งหรือไม่วิ่งไม่วิ่งครับผม NHD ซะด้วยฝรั่งเศส CM และก็โอ้ป็อกบาครับผม2,300,000ทรงผมไหม2สีกันเลยทีเดียวโอ้ตามมาอีกกับลาสัน2ล้านกีดมัน1.5 ล้านแล้วก็เทียโกซินวา800,000ครับผมโอเคชุดนี้ก็โอเคอยู่ครับผมมาต่อกับ10ใบที่เหลือจะหมานขนาดไหนมาดูกันเอาเองครับผมจังหวะนี้เป็นยังไงเดินแต่ว่าเป็นปี TT ครับผมมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ประเทศเอียงกับบลู CM แล้วก็เคียต้า2ล้านกับอีก 20,000 ตัวที่เหลือเป็นยังไง2ล้านอีกแล้วเคียต้าตัวเดิม double เลยครับผมจังหวะนี้แล้วก็นาวัต1ล้าน3อเล็กซานโดจักบาท1ล้านแล้วก็เดไป700,000โอเคที่เหลือไม่ถึงล้านครับผมหลักแสนทั้งนั้นไปต่อกันกับชุดต่อไป80บวกปี TOTM จัดไปเมสซี่วิ่งออกมาชื่นใจโอ้โหไม่ใช่แล้วครับผมจังหวะนี้โตลิโนอิตาลีมือประตูและก็ซิลิกุครับผม1,520,000และอีกหนึ่งตัวจะเป็นฟิลิเป้ลุยอีก800,000ครับผมโอเคจัดไปกับ80บวก TB จะเป็นยังไงเอ้าวิ่งโอ้โห แจ๋วจำซะจริงเลยเชียวอาร์เจนตินา CF อย่างนี้ก็เมสซี่สิครับผม 19.9 ล้านโอ้โหสุยไปนิดเดียวถ้าการ์ด TOTM เมื่อกี้ออกเมสซี่เนี่ย100 กว่าล้านครับผมแต่ว่าตัวนี้19ล้านก็โอเคชอบใจครับผมที่เหลือไม่ถึงล้านจักโตนะครับมาต่อกันกับ80บวกรวมปี TB อีกแล้ว6ชิ้นจังหวะนี้จะวิ่งอีกไหมครับท่านมาดูกันอุ้ย NHD มาได้ยังไงฝรั่งเศส RW ครับผมอุ้ยอองรีอองรีโอ้โหไม่วิ่งแต่ได้อองรี9,650,000ปะโท แจ๋วอยู่ครับผมแจ๋วอยู่ถึงจะเดินออกมาก็แจ๋วอยู่มา80บวกรวมปี TT จังหวะนี้มันต้องวิ่งแล้วล่ะครับเดินเหมือนเดิมจังหวะนี้ประเทศเอียงกับบลู CM แล้วก็เป็นโอ้โหยานิด5,970,000ตัวที่เหลือเป็นยังไงเซนติตามไปอีก1,550,000อีก4ตัวที่เหลือก็หลักแสนครับผมโอเคอยู่ชุดนี้ไปต่อกันกับชุดต่อไป83บวก NHD จำนวน8ใบวิ่งออกมาเป็น NHD ก็โอเคแล้วครับผมอยากให้วิ่งจะได้ไหมบ่ได้ครับ ครับผมโอเคเบลเยียม CAM เควินเดอะบอย 3,820,000 แจ๋วอยู่ครับผมแจ๋วอยู่ตัวที่เหลือเป็นยังไงโอ้โหเคสโปอีก3 ล้าน 8มาราโดน่าอีก2 ล้าน 1เบเม่อีก1 ล้าน 9ดาวิดลุยอีก1 ล้าน 3โอคาชาอีก9 แสนครับร้อยคิน7 แสนดานี่อันเวสอีก6 แสนอ้าวชุดนี้น่าจะประมาณ15 ล้านครับผมโอเคไปต่อกับชุดต่อไป13ใบกับ80บวกรวม TOTM เหมือนเดิมอยากได้ TTNHD มาอีกแล้วเดินเบาๆจังหวะนี้ ST เป็นใครไบอันราวดูป2,140,000ตัวที่เหลือจะเป็นยังไงเท็ดดี้เชดิงแฮม TT 1 ล้าน 3แล้วก็ผู้ใดวะล้านหนึ่งแล้วก็ซอมเมอร์อีก1 ล้านตัวนี้9 แสนครับผมไม่ถึงล้านตัวที่เหลือหลักแสนไปชุดนี้ก็โอเคเยอะไปต่อกันกับชุดต่อไป80บวก3ชิ้นรวมปี TT นั่นแหละ โอ้โหเดินอีกแล้วครับผมเลเวอร์คูเซนเยอรมัน ST เป็น วอลแลนด์ 1,490,000ครับผมอีก2ตัวเป็น6 แสนกับ5 แสนโอเคไปต่อกัน83บวกรวมปี TOTM อยากได้ปี TT จังหวะนี้เหมือนเดิมจัดไปวิ่งวิ่งนะจ๊ะวิ่งนะจ๊ะไม่จ๊ะแล้วจังหวะนี้อาร์เจนตินา CAM แล้วก็มาลาโดนา 2,150,000ครับผมไปต่อกันกับใบสุดท้ายท้ายสุดของคลิปนี้85บวกรวมปี TT ขอให้เป็นปี TT แล้วก็วิ่งออกมานับพยอดกระหมองอิ่มจะได้จบคลิปแบบสวยงามอลามจิตโอ้โห เฮ็ดขี้หลายโพดใบสุดท้าย85บวกเก็บไว้เปิดใบสุดท้ายครับผม1,100,000กับอีก70,000เท่านั้นครับ บอกเป็นยังครับการดองสำหรับวันนี้ได้ไม่เยอะพอสมควรรวมกันทั้งหมดได้ไป 320M ครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย มาสรุปรวบยอดกันนิดนึงคลิปนี้แพ็ค5สเต็ปวาเลนไทน์ลงทุนไป300ได้กลับมาประมาณ6ล้านการดองไม่ได้ลงทุนอันไหนคุ้มกว่าก็ดูกันเอาครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งน้ำด้วยครับผมสุดท้ายขอให้ทุกท่านสวัสดีมิลาบเจอกันคลิปต่อไปครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no. I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your time, and no.